สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง เล่นแสงไฟฉายค่ะ เรื่องและภาพโดยอาคิโกะมิยาโคชิแปลโดยมารีนาโคบายาชิและพรอนงนิยมค่ะนะคะ ค่ะก็อันนี้มืดเลยเนาะแล้วก็นี่ก็คืออะไร ไฟฉายนั่นเองนะมีเด็กอยู่ด้วยนะคะ อันนี้นะเขาบอกว่าเปลี่ยนยามค่ำคืนและความมืดที่เด็กๆกลัวให้เป็นเรื่องสนุกนะคะ คำเตือนเวลาเล่นไฟฉายอย่ามองแสงไฟฉายโดยตรงเพราะอาจทำให้เจ็บตาได้นะเด็กๆค่ะของอันนี้ของ เอ่อแพรวเพื่อนเด็กนะคะสองร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ ก็เนื้อเรื่องมันก็น่ารักตรงที่ว่านะ เห็นไหมมืดใช่ไหม ค่ะนี่ไงเปิดสวิตช์ปั๊บผมมีของดีอยู่ในมือก็เลยไม่กลัวความมืดนะคะแล้วก็ชวนพี่มาเล่นด้วยกันเล่นอะไรล่ะนี่ไงเห็นไหมส่องไปโอ้ยมันดูแบบไม่ใช่เหมือนไม่ใช่ห้องของเราเลยนะเออส่องกำแพงเป็นไงแสงเป็นวงกลมนะคะอ่ะเดินใกล้เข้าไปวงกลมมันก็เล็กลงนะคะเออนะแล้วก็มีการโอ้โหมีการทำให้มันใหญ่นี่เด็กๆสมัยนี้ได้เล่นไฟฉายกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะเออแล้วก็มีการนะพี่กับน้องก็เล่นด้วยกันนะแล้วก็มีการส่องไปนะเขาบอกว่าเอ้ยดูดิส่องไปเนี่ยแสงมันพุ่งเป็นลำยาวเลยนะแล้วก็ส่องไปเอ๊ะมันจะ เขาจบว่า เออส่องไปได้ไกลแล้วก็เอ๊ะจะเห็นดวงดาวไหมนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคำพูดเล็กๆนะแต่ว่ามันทำให้เด็กเนี่ยได้คิดเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกกับตอนกลางคืนแล้วก็ไม่กลัวเนาะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ